สวัสดีครับ วันนี้ เชฟอ๊อดนะครับ จะมาทำต้มปลาให้กินครับ
ต้มยำปลานิล
ต้มปลาต้มยำปลานิล ที่เราไปตึกมาเมื่อกี้นะครับ ไปหว่านแหมาเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้กำลังครัวอยู่ครับ ครัวหมายถึงว่าเอาเครื่องในเอาไส้เอาพุงออกเอาเกล็ดออกนะครับ
ชำแหละชำแหละอยู่
อ่านะครับ อืม ดูครับ
มีไข่
อืม โอ้มีไข่ด้วย อืม
ปลากินพืชพวกนี้กิน กินตะไคร่น้ำอืม
เป็นปลาธรรมชาตินะครับ
ธรรมชาติมัน
เป็นปลาธรรมชาติ
มาเลี้ยงหัวหาย
อืม แล้วไส้เราไปทำอะไรได้ได้อีกไหม
ไม่ได้หรอกไส้ <laughs> ทิ้งอย่างเดียว
เหรออ๋อ
ไข่
มันกินมันกินจะกี่ข้วยล่ะ
อืมมีไข่ด้วย อือหือ ปลาธรรมชาติ สุดยอด สุดยอด
ไข่
สุดยอด สุดยอดครับ ดูครับ อือหือ
ไข่ออกมาไข่ต้ม
มันหัวอาหาร
อืม
มันเสียอาหารพ่อพ่อบาทอ้อต้อง พูด
อืม
บ้านมันได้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 สิบตัวเว้ย
อืม
ให้เจ้าบอกนะ
คีบ
คีบหมายถึงอะไรครับ
นี่คีบปลาเนี่ย
อ๋อ คีบปลา
คีบ
มันมันกินมันกินนะมันกินไหนมันกิน
อื ม
ถ้าไม่คีบก็ลอยไม่ได้หรอกครับอาหาร
มันมันกินมันมันมันจะเพื่อ
ต้องขออนุญาตที่ อ่า
มันกินมันจะเพื่อ
บางคนไม่ชอบไอ้ ทำกับข้าวอย่างนี้นะ ทำสำเร็จรูปอย่างเงี้ย อืม อันนี้เราทำแบบบ้านๆวิถีชีวิตบ้านๆนะครับชนบทของเรานะ
วิถีชีวิต ชนบทของเรา ไม่ทำเราก็ไม่ได้กิน
อืม เราเลี้ยงปลาไว้ตามธรรมชาติเราก็ต้องมีอาหารให้
อ๋อตัวนี้มันกินอาหารตัวนี้
ให้ตัวเอง ได้กินนะครับ อืม นะครับ เห็นไหมครับ
โอ้เดือดแห้ง
โอ้โห
ปลาใส่ใบมะขามอ่อน
ท่านท่านท่านปลาหันใส่ได้นี่
อื
เออมันเดือด
ปลาหันใส่เออ
ม
ปรุงรสชาติก่อน
หันใส่เออ
โอ้โห
เดี๋ยวเอาปลาลงไป
หันใส่
ใส่เนื้อปลาลงไปครับ น้ำเดือดๆ อื้อหือ
ปลาเนี่ยอาจจะได้เพิ่มน้ำนิดนี่ให้มันเดือดก่อน
อ
โอ้
ื
ปลา
อร่อย
ม
ใสๆปลาสดๆ
อืมสดๆอืม
ปลามาจากหนองไหนครับ
ไข่ไข่ไข่
อย่างน้องอย่างน้อง สด
จากสระไหนครับ สระสระไหนครับ
ตะโถ
สระตะโถ ขอบคุณตะโถนะครับ อื้อหือ
ไข่ก็มี
ปลาสวยๆ เนื้อสดๆครับ
ไม่วัดมานี่
ความหอมเผ็ดร้อนกะเพรากะเพราบ้านเรากะเพราป่า
หมูมียังมาอยู่เพื่อนมาบ่มา
ตอนนี้หอม
อ๋อ
หอม เผ็ดร้อนกะเพราตัวนี้
ใบมะกรูดนี้
ที่เด็ดก็ดอกมันเนี่ยดอกมันเนี่ยนี่ดอกที่เด็ด
อืม ดอกอันนี้ขาดไม่ได้เลยใช่ไหม
อืม หอมดอก
ไม่ใช่ดอกอันนั้นใช่ไหม
ครับ นี่นี่ดอก
<laughs> อันนี้ดอกอะไรครับ
ดอกอัน
เอาไปยังวัด
ดอกกะเพรา
<laughs> ไม่ใช่ดอกไอ้
เข้าเข้า
ดอกใบไม้ใช่ไหม
ครับนี่ดอกกะเพรา
อ๋อ
หอมดอกมันออกอ่อนๆเนี่ย เก็บเมื่อวานเนี่ย
อืม อ้าวลงใบมะกรูด มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศนี้ ทำให้มีอะไรนะครับ
รสชาติเปรี้ยวหน่อย
รสรสชาติเปรี้ยวหน่อยๆกลมกล่อมไหม
อืมกลมกล่อม
อือหือ สุดยอดครับ
ไม่หมด
ควันฟุ้งเลย อือหือ
ไม่เด้อ
อ้าวสวัสดีครับ อ่า
มันมัน
ขอบคุณตาโถครับที่พาไปลุยตะลุย นะครับ ไปตะลุยที่ว่าไปสระนะครับ
ต้องหูเรื่องไว้
อือหือมีพันปลา มีปลาเยอะมาก ขอบคุณมากๆครับที่ เนี่ยเห็นไหมครับ มีแต่คนถูกใจมาโอ้ยอะไรโอ้ย
รปภ
<laughs> โอ้โห นะครับ ขอบคุณมากมากครับสมาชิกนะครับ อือหืออ้าวเป็นไงครับปลาหัวปลา
แค่ว่าแค่ว่าอ่ะ
อ้าวหัวปลา
อร่อยอร่อย
แค่ว่าอะไรอ่ะ
ครับเป็นไง
ใส่ใบกะเพราร้อนคอเลย
อ๋อพอแล้ว
ทำไมเอาจานไม่ใส่กระดูก
อืม
นี่หมากินไม่ได้ไม่ได้
ใช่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 
อ่าอ่านี่แหละนี่แหละนี่แหละครับหัวปลาครับ
หัวปลาช่องนนทรีเขาบอกหัวปลาช่องนนทรีใช่เปล่า
หืม อือหือ
อีอีมากว่า
หัวปลา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
มันปลามันครับดูน้ำแกงก็ได้ปลามัน
เดี๋ยวชิมหน่อยชิม
เออ
มากเลยปลา
อือหือ
ปลาตะโถมันมากเลยดู
โอ้ยมองไม่เห็นเลยครับ
จุบๆเลย ปลาธรรมชาติสะอาด
อือ หือสุดยอดครับ
ตรงนี้มันอร่อย
อืมตรงไหนครับตรงไหนตรงไหน
อืม
ตรงแก้มมัน
ตรงไหนต้อง
เนี่ย
เดี๋ยวให้ผมชิมหน่อย
สันหัวมัน
สั้นหัว
ดูดกินเลย
อืมผมขอแย่งหน่อย
ปืนที่หน่อยเลย
เฮ้ยตรงนี้เหรอ
เออไม่ต้องดูดกินนะไม่ถนัด
ดูกินของบวชไหม
ไม่ไม่ขอขอแย่งกินก่อน
ต้องดูดตรงนี้อัตรสดูดดูดได้อัตรสดูด
อือหือ
ต้องดูดกินเลย
ปืนนี่ของหน่อยบวช
อ้าว ลองดูดดูดูครับ <laughs> จ้ว
โอ้ย
อือหื
อ๋อบ่เราทราบ
อสุดยอดครับสุดยอดครับ
อ่ะพี่มีว่า
โอ้มัน
อือหือมันบอกครับ
มันดี
เดี๋ยวจะพาไปลง
มันดีนะครับ
มัน
แมนแมนครับ อืม
หาตัวบ่ใหญ่เนี่ย
อืมเป็นไงสุดหล่อเฮา
อืมไว้หางาน
อ่ะ สุดหล่อเฮากินหยัง
ชิมแก้มมัน
แก้มมันแก้มหยังแก้มปลาไม่ใช่แก้มมันเด้อ
แก้มปลานิลครับ
แก้มปลานิลเออนั่นแหละ
เออ
เออ อ่ะ
แห้งอร่อยนะ
สุดหล่อครับสุดหล่ออันไหนครับอันไหน
อร่อยอร่อย
อือหือปลาธรรมชาตินะครับปลาธรรมชาติอือหือ คนนี้เขาฉลาดครับเนื้อปลาเต็มๆเลยครับอือหือมีสมุนไพรด้วย
เออ เออเออ
บุยเป็นไง
พอไปยาว
เป็นไง
อูมามิ
อูมามิ
ไม่ทำไมไม่คอมบุเหรอ
อืม อ่าครับ ที่สุดหล่อของเราทีนี้ไอออสครับไอออสครับไอออสครับ
ไม่คอมบุ
โอ้ยอ๋อให้ตาโถเนาะอือหือเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ชุดน้ำก็พอแล้ว
อร่อยเนาะ
สุดยอดสุดยอด อืมตาโถครับตาโถหน่อย ขอบคุณครับตาโถที่เลี้ยงหลานๆเลี้ยงน้องๆเลี้ยงที่ว่าญาติพี่น้องด้วยนะครับตาโถครับลองชิมหน่อยครับ
กลาง
อ่ะตาโถครับ
ตาโถกินมังกินมัง
อืม
ไม่ใช่มังสวิรัตินะ
อ่ะเอาหน่อยครับตาโถ
กินมังสักอย่าง
แล้วหูก็
ช่วงถ่ายหน้าที่หนึ่ง
โอ้อะไรอะไร
อืมป้าน้องตาโถนั้นกินหน่อยครับ อือหือโอ้ยก้างก้างก้าง
กลางเบาหนักไอ้ยำไปเลยยำไปเลยแขวดีๆยำกลางไปเลย
ก้างก้างก้าง อือหือสุดยอดครับ ขอบคุณมากครับ ทีมงานทุกคนครับ
แขวดีๆคือบ่ยำกินกลางไปเลย
อือหือขอบคุณครับ วันหลังจะเอาคลิปมาลงใหม่ ๆ ให้ มีความรู้มีสาระแล้วก็
เนื้อกระมันมันเนื้อมันกินได้เบิดเลยเนื้อมันไป
ดีๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
มันสา สาแล้วลงป่า
แข็ง